สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา อธิบายนะครับ หรือว่าแนะนำนะครับ วิธีการติดตั้งวิทยุนะครับ เปลี่ยนจากวิทยุเดิมนะครับ ให้เป็นวิทยุ Android สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมนะครับเอ่อก็อาจจะมีพี่ๆหลายคนนะครับ สงสัยว่าทำไมคลิปเนี้ยผมถึงไม่อัดเป็นวิดีโอมาเลยนะครับนะครับ คลิปเนี้ยผมจะใช้เป็นภาพนะครับ บรรยายแล้วก็บรรยายใต้ภาพให้ฟังนะครับ ว่าเอ่อวิธีการขั้นตอนเนี่ยติดตั้งยังไงนะครับ ซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube เนี่ยคือผมยังอัดตัดต่ออะไรไม่เป็นเลยนะครับ ผมใช้วิธีการถ่ายรูปเอาเป็นขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนไป แล้วก็มาอ่าเขียนเหมือนกับว่าพิมพ์บรรยายใต้รูปนะครับผมนะครับ แต่ก่อนก็จะไปแชร์ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยก็พอที่จะตัดต่อเป็นแล้ว แล้วก็ข้อมูลที่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้มันก็ยังอยู่ครับ ผมก็เลยอยากเอามารีแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นแบบในส่วนของวิดีโอนะครับผมนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ติดตั้งไปแล้วใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อการทำงานของผมครั้งนี้ผมจะไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับ ในตัวรถของผมนะครับ ใช้วิธีการแท็บเอาเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการติดตั้งกล้องถอยหลังตรงรุ่นเลยนะ คือผมจะไปหาตัวที่เป็นแบบตรงรุ่นของเขามาเลย โดยที่เราจะไม่ตัดตัดต่อหรือว่าไปเจาะตัวไฟอะไรของรถเราเลยนะครับ ใช้วิธีการแท็บอย่างเดียวนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยนะครับผมครับ ตามรูปที่เห็นอันนี้ก็คือเป็นรูปของวิทยุเดิมที่ติดมากับรถนะครับ รถผมเนี่ยเป็นยี่ห้อ TOYOTA SIENTA นะครับผมรุ่น G นะครับ ตัว G เนี่ยเขาจะไม่มีหน้าจอมาให้นะครับ ผมก็เลยไปศึกษามาหลายรุ่นมากเลยนะครับ ไปเจออยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็น ฟอนต์ของ ALPHA COUSTIC นะครับผมเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผมซึ่งรุ่นเนี้ยจะมีปลั๊กแล้วก็สายที่สามารถเอามาทำให้เป็น ปลั๊กตรงได้โดยที่เราไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยนะครับผมนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องถอดในส่วนของหน้ากากนะ ตามที่เห็นลูกศรชี้ไว้อยู่นะครับ วิธีการถอดก็คือว่าเราจับขอบนะครับ ด้านข้างสองฝั่งแล้วดึงเข้าหาตัวได้เลยนะครับผมครับจากนั้นนะครับเราก็ถอดน็อตด้านข้างนะครับเขาจะมีน็อตเอ่อน็อตสี่น็อตสี่แฉกอยู่ด้านข้างนะครับ ฝั่งละสองตัวให้เราไขออกมานะครับ แล้วก็ดึงวิทยุออกมาได้ตามรูปเลยนะครับผมครับจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นปลั๊กหลังวิทยุอยู่สามอันนะครับ ให้เราดึงออกมาได้เลยนะครับผม ครับปลั๊กทั้งสามอันที่เราดึงออกมาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตามรูปนี้เลยนะสามอันนะครับผม ครับเมื่อเราพลิกหลังวิทยุนะครับ เราก็จะเห็นว่าปลั๊กที่เขาใช้เสียบเนี่ยมันมีแค่สามช่องใหญ่ๆเท่านั้นเองนะครับผมครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นอย่างหลักๆ ก็คือว่าในส่วนของปลั๊กที่เป็นลำโพงคู่หน้าคู่หลังครับที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดนะ ส่วนมาอันกลางเนี่ยจะเป็นพวกเซ็นเซอร์พวกเอ่อ control นะครับผมอันนี้เราจะไม่ได้ไปยุ่งกับอะไรกับเขานะครับ ส่วนอันสุดท้ายขวามือเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเสาของเอ่อเป็นเป็นปลั๊กของเสาอากาศในรถยนต์เรานะครับผมที่ต้องเสียบเข้ากับหลังวิทยุนะครับ ครับก็ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ต้องเตรียมวิทยุหรือว่าไปหาซื้อวิทยุที่เราต้องทำการเปลี่ยนใหม่เข้าไปนะครับ ฟอนต์ที่ผมเลือกใช้ครั้งนี้จะเป็น ของ ALPHA COUSTIC สิบจุดหนึ่ง กล่องแดงนะครับผม ราคาที่ผมซื้อมาตอนนั้นรู้สึกจะ ห้าพันห้าร้อย นะ ประมาณนั้นนะครับผม ผมซื้อมาจากกองถมนะครับ เอ่อ ปลั๊กด้านข้างที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นปลั๊ก Y socket นะ ที่เราจะทำการต่อ ปลั๊กสายใหม่เข้าไปโดยที่เราจะไม่ไปยุ่งกับตัวสายเก่าของในรถเราเลยนะครับผม ครับ ต่อมาก็ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องถอยหลังเนี่ย เอ่อ ผมสั่งของรุ่นที่เป็นยาริสมานะ เป็นยาริสปี สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ที่เปลี่ยนโฉมมาจากตัวเก่าแล้วนะครับผม นะครับ กล้อง กล้องหลังเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ผมซื้อมาตอนนั้นรู้สึกจะประมาณ สองร้อย เองนะ สองร้อยสามสิบ ประมาณนี้นะครับ สั่งในแอปเอานะครับ ลองหากันดูนะครับผม นะครับ ก็สามารถถอดไอตัวไฟสองป้ายเก่าอ่ะเป็นฝาครอบออก แล้วก็เอาฝาครอบที่ติดกล้องตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องเจาะรูหรือว่าดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ต้องทำการ wiring สายที่เราซื้อมาเป็นสาย Y นะครับ เข้ากับสายที่เป็นในส่วนของ front ที่เขาแถมมาให้นะครับผม ด้านขวามือนะที่เป็นปลั๊กดำๆนั่นนะครับผม ครับ จากนั้นนะครับ ตอนที่เราซื้อวิทยุมาเนี่ย เขาจะมีไดอะแกรมแถมมาให้นะครับผม ครับ จากรูปด้านขวามือนะครับ ที่มีลูกศรชี้อยู่นะครับ กับรูปด้านซ้ายมือที่เป็นปลั๊กสีดำๆนั่นก็คือเป็นสายไฟชุดเดียวกันนะครับผม เขาจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเขียนไว้นะครับ เป็น green black green อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะสลับกันไปแต่ละคู่ของลำโพงนะครับ ให้เราจับเป็นคู่แยกออกมาก่อนนะครับผมนะครับ สายไฟเส้นนี้จะต้องต่อทั้งหมดนะครับ จะมี ground บวก เอ ซี ซี นะครับ ที่เราต้องใช้นะ แล้วก็เป็นพวก สัญญาณกล้องหลังนะครับ คือเอาไฟถอยมาต่อกับ เข้ากับสัญญาณกล้องหลังเพื่อให้เครื่องเขารับรู้ว่าเป็น สถานะการถอยหลังอยู่ณตอนนั้นนะครับ มันก็จะแสดงภาพกล้องหลังออกมาให้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปค่อยๆไล่ต่อกันทีละสายนะครับผมนะครับครับ จากรูปด้านซ้ายนะครับผมนะครับ ที่เป็นแผ่นสีขาวๆนะครับ จะเป็นไดอะแกรม pinout นะครับของปลั๊กที่เราถอดออกมาจากวิทยุนะครับครับ จากนั้นนะครับเราก็เทียบนะครับสัญญาณนะครับ แต่ละช่องนะ แล้วก็เอาไปต่อกับปลั๊กสีดำนะครับ ด้านขวามือนะครับผมที่แถมมากับ front ที่เราซื้อมานะครับ ให้ตรงสัญญาณนั้นๆนะครับ บวกลบของลำโพงตัวไหนก็ให้ต่อบวกลบให้ตรงกันแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับผมค่อยๆต่อนะครับ หลังจากต่อเสร็จนะครับ ก็จะมีลักษณะตามวิดีโอต่อไปนี้นะครับ ที่ผมกำลังจะเปิดนะ พอดีผมมีอัดไว้นะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ผมอันนี้คือ การ wiring สายไฟนะครับ หลัง front นะครับ ก็คือผมจะไม่ใช้การตัดต่อที่ตัวรถของผมนะครับ ผมจะไปซื้อปลั๊ก Y socket แบบนี้มานะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นของ front ตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือวิทยุตัวใหม่เนี่ยแหละครับ วิธีการต่อสายก็จะง่ายมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคือสีเขาจะเป็นมาตรฐานมาอยู่แล้วนะครับ เวลาที่พวกพี่จะต่อกันคือสีไหนก็เข้าสีนั้นเลยนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยก็คือผมใช้บัตรกีเอา แล้วก็ใช้ท่อหดหุ้มอีกทีนะครับผมส่วนส่วนพี่ท่านใดจะไปผูกแล้วก็ พันสายหรือว่าจะทำเป็น connector แบบนี้ครับผมแบบเออ นะครับแบบ
แบบหางปลาอย่างนี้ไปสวมอีกทีก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้เวลาเราแก้ไขงานเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับ แต่อันนี้คือของผมใช้เชื่อมเลย เพราะว่าผม มีไดอะแกรมก็ดูตามไดอะแกรมตามนี้นะครับผมแล้วก็คู่มือของวิทยุอันใหม่แล้วก็มาเชื่อมกันนะครับ เวลาเราทำเสร็จเราก็พันเทปดำเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นสายไฟของ กล้องถอยหลังครับผมสัญญาณถอยหลังเดี๋ยวจะไปต่ออีกทีนะครับผมอันนี้เป็นรีโมทนะครับสำหรับต่อกับเอ่อโทษทีนะเป็นปลั๊กวิทยุอันนี้นะครับผมเนี่ยครับ นี่คือการ d.i.y. ของผมนะครับ ก็เป็นแนวทาง อ่ามันมาแชร์ให้นะครับ ถ้าต้องการทำก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟในรถเราครับ เรามาตัดต่อเอาที่กลางสายตรงนี้เอาจะใช้ไฟตรงไหนเรามาดึงจากตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ครับก็จะเห็นได้ว่าการ wiring มันไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องอาจจะต้องไล่ทีละสายเอามาชนกันนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ง่ายครับสีไหนเหมือนกันก็ก็คือดูก่อนสักครั้งหนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อกันได้เลยนะครับผม รูปที่เห็นตอนนี้นะครับจะเป็นรูปที่ผมเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะก็ออกมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยทีเดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปติดที่หลัง front ก็คือเสียบอย่างเดียวนะครับเสียบเข้าไปที่ front อันใหม่และอีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับปลั๊กของวิทยุเดิมเราแค่นั้นเองครับจากนั้นนะครับเราก็เอาสาย Y socket ที่เราทำขึ้นมานะครับไปลอง test กับในรถได้เลยนะครับโดยการที่เราเอาวิทยุใหม่เสียบแล้วก็อีกด้านหนึ่งไปเสียบกับปลั๊กที่ติดวิทยุเดิมเรานะครับผมนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งที่เหลืออยู่ไฟถอยเนี่ยอันนี้เรายังไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับผมนะครับแล้วทีเนี้ยสัญญาณไฟถอยที่เราจะใช้นะครับก็คือมาจากตัวชุดกล้องที่เราซื้อมานะครับชุดกล้องที่เราซื้อมาสายไฟมันจะมาประมาณสี่เมตรนะเราต้องเดินจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับไฟที่จะใช้ดึงมาเนี่ยก็จะเป็นไฟถอยจาก ฝาท้ายด้านหลังนะครับผมที่ใกล้ๆกับตัว ป้ายทะเบียนนั่นแหละครับผมนะครับเราต้องดึงจากจุดตรงนั้นมาแล้วเดี๋ยวเราไปเดินสายไฟมาแล้วเดี๋ยวเราเอามาจ้ำนะครับแต่ก่อนหน้าก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยเราต้อง test วิทยุข้างหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะเอาสายไปต่อแล้วก็ลองให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าเปิดติดอะไรใช้ได้ก็ไปเริ่มทำต่อในส่วนของกล้องหลังได้เลยนะครับ ครับจากนั้นนะครับให้เราเปิดฝาท้ายหลังออกมานะครับมันจะมีเป็นเหมือนแผ่นสักหลาดนะครับปิดอยู่นะครับแล้วมันจะมีหมุดอยู่นะครับตามตามรูที่ผม mark เป็นตำแหน่งวงกลมสีขาวไว้นะครับในรูปนะเห็นไหมเราก็เอาเอ่อ ไขควงปากแบนก็ได้ครับสอดแล้วก็งัดหมุดออกมาหรือหรือถ้ามีที่ถอดหมุดก็เสียบเข้าไปที่เป็นแฉลงพลาสติกครับแล้วก็งัดออกมาให้หมดเลยนะครับตามตำแหน่ง mark รอบๆนะครับผมแล้วก็เราก็ยกตัว ฝาปิดออกมานะครับผมเราก็จะเห็นฝาท้ายเลยนะครับครับจากนั้นนะครับเราก็ต้องแกะพลาสติกด้านข้างนะครับผมข้างประตูฝั่งด้านซ้ายคนนั่งนะเราก็ใช้วิธีการดึงดึงขึ้นมานะครับคือดึงดึงตรงๆออกมาได้เลยนะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับผมตามรูปเลยนะครับผม ครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนนะครับที่เราต้องเอาชุดกล้องนะครับของเราออกมาคลี่สายออกมายาวๆเลยนะครับผมนะครับแล้วเอาปลั๊กนะครับด้านที่ตัวติดกับตัวกล้องหลังเรานะครับผมเป็นปลั๊กสีเหลืองๆนะครับเอามาผูกนะครับ กับเชือกหรือว่าสายไฟที่ไม่ใช้แล้วก็ได้นะของผมใช้สายไฟแล้วแล้วก็สอดเข้าไปในรูด้านหลังนะครับระหว่างตัวรถกับตัวฝาท้ายนะครับแต่ก่อนก่อนจะสอดเนี่ยผมใช้โซแดกนะครับฉีดเข้าไปในรูเนี่ยนะเพื่อให้มันลื่นนะครับผมให้เวลาที่เราสอดสายไฟเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถดึงสายไฟ อีกด้านหนึ่งอ่ะไปทะลุอีกด้านหนึ่งได้นะครับครับพอเราสอดออกมาเสร็จนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นดังรูปนะครับคือผมเอาตัวสายไฟสีฟ้านะครับไปผูกอยู่กับประมาณ สายของตัวที่เป็นแจ็คสีเหลืองอันนี้ครับแล้วผมก็ดึงจากอีกฝั่งหนึ่งเลยนะโดยดึงสายไฟสีฟ้าเนี่ยออกมานะครับมันก็จะออกมาเป็นพวงแบบนี้เลยนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็เอาสายไฟนะครับย้อนกลับเข้าไปในรูกลมๆตรงที่มีลูกศรสีแดงชี้อยู่นะครับแล้วก็ให้มันย้อยลงมาตามแนวเสากระจกด้านข้างที่เป็นลายสีขาวนะครับที่ผมเขียนเป็นเส้นสีขาวไว้นะครับที่มีลูกศรไปชี้ออกอีกด้านหนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับครับรูปร่างหน้าตาที่สอดเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะครับสายไฟก็จะย้อยออกมาตรงประมาณใกล้ๆกับตัวไฟท้ายนะครับของฝากระโปรงหลังนะครับผมนะครับ ครับจากนั้นนะครับให้เราทำการปลด ตัวโคมไฟสองป้ายออกมานะครับเพื่อเราจะเปลี่ยนเป็น โคมอันใหม่ที่มีกล้องติดอยู่นะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยตามลูกศรเบอร์หนึ่งนะครับให้เรากดที่ขั้วนะครับแล้วเราดึงปลั๊กออกมานะพอดึงออกมาเสร็จนะครับผมให้เราทำการอถอดตัวโคมออกมานะครับโดยการที่เราบีบบีบนะครับสองข้างนะในตำแหน่งที่ลูกศรเบอร์สองชี้อยู่นะครับผมแค่นี้นะครับตัวปลั๊กเนี่ยมันก็จะกระเด้งออกมาข้างนอกตัวรถนะครับก็ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นแล้วก็เอาปลั๊กตัวนี้นะครับเข้าไปใส่แทนตำแหน่งเดิมนะครับผมนะครับตำแหน่งเบอร์หนึ่งนะแล้วก็สอดจากนอกรถเข้ามานะครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กกลับไปให้เรียบร้อยนะครับส่วนสายเบอร์สองเนี่ยให้เราลอดนะครับเข้ามาในตัวรถเช่นเดียวกันนะครับผมก็จัดสายให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ต่อมานะครับเราก็เอาสายที่เราลอดทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับสายสีเหลืองนะกับสายสีแดงที่เป็นไฟเลี้ยงนะครับผมเอามาจ้ำเข้ากับตัว โคมไฟส่องป้ายทะเบียนที่มีกล้องติดอยู่นะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันต่อเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บสายเนาะ ที่ตัวสายของกล้องที่โผล่มาด้านหลังเนี่ยมันจะมีสายเส้นหนึ่งเป็นสีดำนะให้เราเอาไปฝากไว้ที่กราวของตัวรถนะครับหรือว่าถ้าไม่มีแหวนแบบที่ในรูปของผมเนี่ยก็ให้คลายน็อตออกมาแล้วก็ปอกสายไฟยาวหน่อยก็ได้ครับแล้วก็พันรอบน็อตแล้วก็ขันอัดเข้าไปเลยก็ได้นะครับผมนะครับครับจากนั้นนะครับให้เรา เอาสายไฟสีแดงนะที่ยังเหลืออยู่นะครับผมไปต่อเข้ากับปลั๊กเบอร์หนึ่งนะปลั๊กเบอร์หนึ่งเนี่ยเราจะใช้วิธีการ tap นะครับ tap ก็คือเอาไปฝากไว้นะครับกับสายไฟสีขาวนะที่ปลั๊กของไฟถอยนะครับด้านหลังของฝากระโปรงท้ายนะครับผมนะครับจากนั้นเสร็จแล้วก็พอเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เก็บสายไฟตามตามแนวของเบอร์สองได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าผมพันสายเก็บไว้กับตัวโครงของฝากระโปรงท้ายด้านหลังอันนี้นะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับครับต่อมานะครับเราก็มาทำการเก็บสายไฟในรถกันต่อนะครับเพราะว่าด้านฝากระโปรงท้ายเนี่ยเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบตัวแผงลูกฟูกกับปิดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เดินสายไปตามแนวเดิมของสายไฟที่อยู่ข้างรถตามนี้เลยนะเนี่ยครับไอ้แผงด้านล่างนะครับครับเราก็ใช้วิธีการดึงออกมาเช่นเดียวกันนะครับดึงมาตรงๆเข้าหาตัวเลยนะแล้วมันก็จะหลุดออกมานะครับแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยเดินไปตามแนวสายไฟแล้วก็ไปออกตรงที่เหยียบเท้าด้านข้างของตัวรถด้านประตูด้านข้างนะครับประตูสไลด์อะครับ ครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เราก็เดินตามแนวนี้ได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็เดินต่อไปที่ข้างหน้ารถได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีลายที่อยู่ข้างหน้ารถนะ แล้วก็สายไฟฝากไปตามแนวสายไฟเดิมของรถได้เลยนะครับผม ฝากไว้ในกิฟสีขาวๆสองตัวนี้ก็ได้นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับผมที่นิ้วผมชี้อยู่นะครับนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวแผงพลาสติกที่ปิดเนี่ย ก็ใช้วิธีการดึงขึ้นมาตรงๆนะครับผม แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้านิดนึงก็ได้ก็หลุดแล้วนะครับผม ถอดไม่ยากครับตรงนี้นะครับ แล้วก็สายไฟร้อยใต้พรมไปออกข้างบนคอนโซลหน้าตรงวิทยุได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้สายไฟก็มาโผล่ที่ข้างหน้าวิทยุเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้เลยนะนะครับ อันนี้คือผมปลั๊กสีดำๆเนี่ยคือผมต่อเสร็จแล้วแล้วก็ test เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ผมต้องถอด front ออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมเอาสายไฟเนี่ยร้อยออกมาข้างหน้านะครับ แล้วก็เอามาทำการต่อเข้าไปที่หลัง front พร้อมๆกันกับปลั๊กสีดำอันนี้นะครับผมแต่เราต้องไปต่อสายไฟสีแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันต่อครับ จากนั้นเราก็เอาสายไฟสีแดงเส้นนี้นะครับผมไปต่อเข้ากับสายไฟอีกเส้นหนึ่งที่เราเหลือทิ้งไว้เป็นสัญญาณไฟถอยที่จะเข้า front นะครับผมจากนั้นเราก็เอาสีไฟสีแดงนะครับ มาต่อเข้ากับเส้นนี้ได้เลยนะ ที่ผมชี้ลูกศรอยู่นะครับ ที่ที่ที่สายเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์เขียนว่า reverse อยู่นะครับผมหรือว่าเป็นวิทยุรุ่นอื่นนะครับ ที่มีสัญญาณคำว่า reverse เนี่ยก็เอาไปต่อเข้าเส้นนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเวลาตอนที่เราถอยรถเนี่ยมันจะมีไฟไปส่งสัญญาณไปที่ front แล้วเขาจะรู้ว่าตอนนี้รถถอยหลังนะครับเขาจะก็ไปเปิดกล้องหลังให้นะครับผมครับ ตอนนี้ผมก็ลองต่อปลั๊กข้างหลังแล้วก็ลอง test ดูก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการประกอบกลับไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี อีกสองเส้นนะ ที่เขาแถมมาในกล่องเลย แล้วก็เอามาออกที่เก๊ะด้านข้างได้เลยนะครับ เผื่อเอาไว้ต่อฮาร์ดดิสก์หรือว่าไปต่อ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์อะไรเพิ่มเติมได้อีกครับ จากนั้นเราก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับผมนะครับ แล้วก็ประกอบตัว ฝาครอบช่องแอร์เข้าไปนะครับ แล้วค่อยใส่หน้าจอเข้าไปนะ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้มันใหญ่กว่าฝาครอบครับ เราต้องใส่ฝาครอบเข้าไปก่อน แล้วค่อยเอาหน้าจอเนี่ยประกบเข้าไปอีกทีนึง คือจอเขาจะถอดได้นะ ไม่ใช่ว่ามาเป็นตัวแบบนั้นเลย คือจอกับตัวเครื่องอ่ะเขาสามารถแยกชิ้นกันได้นะครับ ในคู่มือจะมีบอกวิธีแกะนะครับ ถอดไม่ยากครับ ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เปิดเครื่อง test อะไรก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอที่ผมไปลองกดเล่นดูดีกว่านะครับ เพราะผมมีกด อัดไว้อยู่ครับตอนนั้นนะครับ ครับ อันนี้ก็ เปิดเพลงผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลย น่าจะ touch screen หน้าจอก็ค่อนข้างที่จะลื่นทีเดียวนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับ จะสามารถ เปิด จี พี เอส ได้นะครับ แบบออฟไลน์นะ คือไม่ต้องอาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ เขาจะมีเสามาให้นะครับ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวเครื่องมี Wi-Fi ให้มีบลูทูธให้นะครับผม Android หน้าจอ touch screen นะครับผม แล้วก็ ถ้ารถพี่ๆท่านไหนที่พวงมาลัยมีรีโมทก็สามารถซื้อ แคนบัส มาต่อเพิ่มได้ สามารถ control จากพวงมาลัยได้นะครับผมนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างใช้งานได้ราบรื่นทีเดียวนะครับผมนะครับ ครับแล้วตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสาม ยู เอส บี นะครับผมคือ ยู เอส บี ที่อยู่ใต้เก๊ะอันเนี้ยสองอันนี้นะครับก็คือต่อแยกออกมานะครับแล้วก็มีข้างข้างหน้าอีกหนึ่งตัวนะเนี่ยครับมันหลบหลบอยู่ข้างหลังจอครับแล้วก็มีช่องใส่เมมอยู่ข้างหลังจอให้นะครับอีกอันนึงเอาไว้ใส่เอ่อพวกแมปกับพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นกล้องหลังนะครับที่ติดตั้งไปก็ค่อนข้างที่จะชัดทีเดียวนะครับแล้วก็มีระยะบอกด้วยนะครับผมนะครับก็ ราคาก็ไม่ได้แพงนะฟอนต์รุ่นนี้นะแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับคือผมใช้งานมาน่าจะ ปีสองปีแล้วก็โอเคนะครับผมนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น guideline แล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่ๆที่อยากซื้อวิทยุมาติดเองคือมันติดไม่ยากนะครับค่อยๆทำนะครับผมผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับผมไม่ยากจริงๆนะครับผมนะครับครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีข้อแนะนำอะไรก็พิมพ์บอกได้เลยนะครับผมนะครับก็ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้เปิดเสียงในคลิปหลักเพราะว่ามันมีเพลงอยู่นะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยต้องอธิบายข้างนอกให้ฟังแทนนะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆบ้างนะครับผมนะครับอยากให้ได้ประโยชน์กันเยอะๆนะนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ